ครับก็ขอ
เหล็กมา
สวัสดี
โยนไว้โยนขึ้นรถไม่ดีกว่าเหรอ
FC พี่ๆน้องๆ
พรุ่งนี้ก็เข็นกลับมาด้วย
เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ
นะ
เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพามาดู การตัดไม้ริมรั้วเนาะ ริมข้างทาง เป็นของพ่อตานะครับเป็นของพ่อตา นาแปลงที่ผมปลูกยูคานี่นะครับ ก็ดูบรรยากาศการ ขึ้นไม้เนาะเป็นรถอีแตน4 ล้อ อีแตน6 ล้อนะครับ ตันเท่าไหร่ก็เดี๋ยวดิไม่รวม
ไปร้านที่นี่มันได้1,130 บาท
แล้วพวกมันนี่เด้
พรุ่งนี้1,080 บาท
บ่ฮอดร้อยโอ้ก็ไปพุ่นละมั้งเนาะ
ไปคุณแหละเนาะใส่ ความไกลเองแหละ
มันคือสื่อบ่คือกันเนอะ
มันร้านที่นี่เขาสับเองเด้
อ๋อ
พวกนี้มันส่งโรงงาน
ก็เป็นไม้ k62 นะครับ FC ทุกท่าน พ่อแกตัดไป 2-3 ตอแล้วล่ะ น่าจะเป็นตอที่4แล้วล่ะ ดูตอก็เริ่มเทิมละ เป็นไม้มีแค่ไม่กี่กอเองนะแต่กอหนึ่งมันหลายต้น กอหนึ่ง5 ต้น6 ต้น 7-8 ต้นก็มี นะเดี๋ยวดูตอมัน หนักนะ K62 น้ำหนักดีมาก ถ้ามีที่โคกๆนี่ปลูก K62 ก็ดีนะ ที่ไม่ใช่ที่ต่ำนะ ดูเง่ามันด้วยนะ มีไม่กี่เง่ากี่กอเอง นะครับ ประมาณไม่ถึง100 กอแต่กอหนึ่งมันหลายต้นเขาเนี่ย ประมาณ6 ต้น7 ต้น10 ต้นก็มีใหญ่บ้างเล็กบ้างนะ ทุกคน เนี่ยดูดิเนี่ย K62 กี่ต้น 5-6 ต้น ครับก็สำหรับ การรับจ้างนะครับในเขตชุมชน ของผมเนี่ย ก็ทั้งตัดทั้งเข็นนะครับเหมารวมไปเลยทั้งตัดทั้งเข็น ตันละ400นะ FC ทุกท่านตันละ400เนาะ เป็นแรงงานเขมรนะครับแต่รถของคนไทยเขาทำงานร่วมกันนะครับ เขมรเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่ธรรมดานะทุกท่านเขามีทั้งเลื่อยมีทั้งรถพ่วงเอง วิ่งไปตัดทั่วราชอาณาจักรอ่ะเขาทำบัตร มาถูกต้องตามกฎหมายอ่ะสรุปแล้วนะครับสรุปแล้ว ไม้ริมรั้วนะครับได้9ตันนะครับ9ตัน160โลเป็นเงิน 10,000 นิดๆนะครับเป็นเงิน 10,000 นิดๆหากค่าใช้จ่ายแล้วก็เหลือ 6,000 กว่าบาทนะครับผมครับ